ตอนนี้น้ำมาแล้วครับทุกคน ถ่ายภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมานะครับ น้ำกำลังไหลเลยนะครับ เพื่อนๆดูหลังหน้าบ้านนะครับ ที่เห็นขาวๆอยู่นี่คือเป็นน้ำนะครับ น้ำกำลังมาเลยนะครับ อากาศภาคใต้ตอนนี้นะครับ อากาศ อากาศทางใต้ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังไหลน้ำกำลังมาครับฝนกำลังตกอย่างหนักเลยนะครับรวมทั้งลมด้วยนะครับ
ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับณตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังไหลมานะครับ นี่นะครับ ดูต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะถึงต้นทุเรียนแล้วนะครับ ที่ต้นทุเรียนครับ มันจะเป็นคุกอยู่นะครับ หรือว่าเป็น เป็นเนินนะครับ เป็นซาลาเปานะครับ ที่เราตั้งคุกเอาไว้นะครับ กันน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้น้ำกำลังไหลมานะครับ น้ำกำลังไหลมาจากด้านนู้นนะครับ ด้านหน้านะครับ เข้าสวนทุเรียนนะครับ นี่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากๆนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ แค่สองคืนนะครับ แค่คืนเดียวนะครับ ตกหนักสองวันกับหนึ่งคืนนะครับ น้ำขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่คือเนินของต้นทุเรียนนะครับ เนินของต้นทุเรียนเห็นไหมครับ กำลังจะถึงต้นทุเรียนแล้วนะครับ นี่คือ นี่คือต้นทุเรียนของเรานะครับ เรา เอาดินมาทำเป็นคุกนะครับ หรือว่าเป็นเนินไว้นะครับ แล้วปลูกด้านบนนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมในในกรณีแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ใช้งานแล้วนะครับ แต่คาดว่านะครับ น้ำน่าจะมาเพิ่มอีกนะครับ หลังจากนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนยังคงตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้านในน้ำลึกมากนะครับ ไม่สามารถเดินไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหน้าบ้านนะครับ ริมถนนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำจะไหลมาจากด้านหน้าบ้านแบบนี้นะครับ จะไหลมาจากด้านบนนะครับ น้ำกำลังไหลลงมานะครับ ดูนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ติดต่อกันสองวันกับหนึ่งคืนนะครับ เพื่อนๆสังเกต ตรงโคนของต้นมังคุดนะครับ นี่นะครับ โคนของต้นมังคุดเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ น้ำขึ้นมา ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ น้ำขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับ สูงมากนะครับ นี่นะครับ พอดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ มังคุดกำลังแตกยอดสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าฝนก็ ตกหนักนะครับ น้ำก็เลยเอ่อล้นมานะครับ แล้วก็กำลังพัดมาด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือสภาพน้ำหน้าบ้านตอนนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ น้ำได้ไหลมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้สวนมังคุดนะครับ น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำไหลมาเยอะมากนะครับ นี่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆณตอนนี้เลยนะครับ น้ำเยอะมากครับ